ให้เขา แกะตัวไหน
แกะเลย
ตัวนี้เหรอ ตัวนึงนะ
อารึงก็จะแกะของอย่างเดียวเลยคือบอกว่าจะรอแกะ
แกะเลย
พร้อมกันถ่ายรูปก่อนก็ไม่ยอมจะเอาของอย่างเดียว แกะของ ก็เลยให้เลือกก่อนหนึ่งกล่องเพราะอีกสองกล่องนั้นหนูจะแกะเอง ก็ขอบคุณช่อดอกไม้ อันนั้นถุงเงินนะคะทุกคน
อุ้ยแกะมาแล้ว อะไรวะ อุ้ย เหมือนโดนัทเลยป่ะ เดอะมอลล์ อืม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
น่ารักไหม
มิกกี้เมาส์ครับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มิกกี้เมาส์อย่างเดียวเนี่ย
นี่ตัวอะไรครับตัวอะไรตัวเองรู้ชื่ออะไร
เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะคูมุเหรอคูมะอะไรวะ
หืม มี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 
สรุปพูดถูกสักคนปะเนี่ยตัวอะไรทุกคนช่วยบอกหน่อยนะ
ตัวหมีฮะ
มันไม่ใช่หมีมันมีชื่อเรียกอยู่
ตัวหมีตัวหมี มันเป็นหมีแหละเนี่ย
<laughs> ตัวอะไรช่วยบอกหน่อยนะคะทุกคน
นอนก่อนทุกคืนเลย
อืม